สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกรักพระเจ้า Podcast ที่จะช่วยให้คุณรู้จักพระเจ้าอย่างถูกต้อง ตอนนี้อยู่กับปามี่ ชนัญญา มโนขันธ์ค่ะ คุณผู้ฟังเคยอธิษฐานกันไหมคะ บางคนอธิษฐานก่อนสอบขอให้สอบผ่าน บางคนอธิษฐานตอนรถติด ขอให้ไปทัน บางคนอธิษฐานตอนเครียด ขอให้มีใครสักคนเข้าใจเราจริงๆ แล้วคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่า คำอธิษฐานเหล่านี้ที่เราขอ ไปถึงพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า เรามาฟังกันค่ะว่าการอธิษฐานคืออะไร การอธิษฐานคือการตั้งใจพูดคุยกับพระเจ้า เหมือนเราคุยกับเพื่อนสนิท หรือคุยกับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ต้องใช้คำหรูหรา ไม่ต้องท่องจำค่ะ ไม่ใช่การท่องมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้พระเจ้าทำตามที่เราต้องการ และที่สำคัญ การอธิษฐานไม่ใช่บทสวดค่ะ การอธิษฐานเป็นการพูดสิ่งที่อยู่ในใจตรงๆ ไม่ว่าตอนที่มีความดีใจ ความเจ็บปวด มีความหวัง หรือแม้แต่ความสงสัย พระคัมภีร์บอกว่าจงอธิษฐานอยู่เสมอ ในพระธรรม1เทสโลนิกาบทที่5ข้อ17นั่นหมายความว่าเราทุกคนสามารถคุยกับพระเจ้าได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ มีคนเคยถามมาว่า แล้วต้องอธิษฐานยังไงให้ไปถึงพระเจ้า คำถามนี้อาจจะเกิดจากการที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า บางคนกลัวว่าพระเจ้าไม่ฟัง เพราะตัวเองไม่ดีพอ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่พระเจ้ามองคือใจของเราค่ะ พระเยซูเองบอกเราว่า เราสามารถอธิษฐานต่อพระบิดาได้ โดยลงท้ายว่าในพระนามพระเยซู ซึ่งมีเขียนไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 23 ค่ะ เพียงคุณเปิดใจพูดอย่างจริงใจกับพระเจ้า อย่าให้เป็นเพียงคำพูดในหัวว่า ถ้าพระเจ้าช่วยฉันเรื่องนี้ก็ดีสิ แต่ให้เราพูดกับพระองค์ตรงๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องใช้คำสวยหรู ไม่ต้องกลัวว่าพระเจ้าจะไม่เข้าใจ เพราะพระองค์รู้จักเราเป็นอย่างดีค่ะ รูปแบบง่ายๆของการอธิษฐานที่ลูกรักพระเจ้าทุกคนทำได้ เช่น อย่างแรกนะคะ เราสามารถขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เคยได้ยินมาว่า มีหลายคนก็ขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าสำหรับเรื่องที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ให้เราบอกปัญหาหรือสิ่งที่อยู่ในใจ อย่างเฉพาะเจาะจงเป็นเรื่องๆ สุดท้ายนะคะ ให้เราขอการช่วยเหลือ และไว้วางใจมอบทุกอย่างไว้ในแผนการของพระเจ้าค่ะ มาถึงคำถามสำคัญนะคะ แล้วทุกอย่างที่เราพูดกับพระเจ้า พระเจ้าฟังจริงไหม คำตอบคือ ใช่ค่ะ พระเจ้าทรงฟัง ในพระธรรมสดุดี บทที่ 145 ข้อ 18 บอกว่า พระยาเวห์สถิตใกล้ทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ คือทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ด้วยใจจริง พระเจ้าอาจตอบคำอธิษฐานของเราว่า ใช่ พระองค์จะให้สิ่งที่เราขอ เพราะเราขอถูก และตรงตามน้ำพระทัยของพระองค์ค่ะ หรือพระเจ้าอาจจะตอบเราว่า รอก่อน เพราะพระองค์รู้ว่าเวลาเหมาะสมยังมาไม่ถึง ถ้าพระเจ้าให้ทุกอย่างที่เราขอ เรื่องนั้นอาจจะเป็นภัยต่อเราหรือผู้อื่นก็ได้นะคะ สุดท้ายพระเจ้าอาจจะตอบเด็ดขาดเลยว่า ไม่ได้ เพราะพระองค์มีสิ่งที่ดีกว่าที่จัดเตรียมไว้สำหรับคุณค่ะ เหมือนเวลาคุณขออะไรจากพ่อแม่หรือคนที่คุณรัก คนที่เขารักคุณจริงๆ เขาอาจไม่ให้ตามใจเสมอไปนะคะ แต่เขาจะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ทำนองเดียวกัน พระเจ้าทรงทราบว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณคืออะไร พระเจ้าทรงอยู่เหนือกาลเวลาค่ะ พระองค์เป็นผู้สร้างคุณ ดังนั้นพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งค่ะ สรุปนะคะ การอธิษฐานไม่ใช่การโยนคำพูดลอยๆไปบนฟ้าถึงใครก็ไม่รู้ แต่การอธิษฐานที่แท้จริงคือการสนทนากับพระเจ้า ผู้ฟังคุณจริงๆ และรักคุณ บางทีคำตอบอาจจะมาไม่ตรงใจเราเสมอไปนะคะ แต่พระเจ้าไม่เคยพลาดค่ะ พระองค์ทรงฟังและจะทรงตอบคุณเสมอ แล้ววันนี้คุณอยากจะคุยเปิดใจกับพระเจ้าสักเรื่องไหมคะ หากมีคำถามอยากเรียนรู้เพิ่มเติม ทักมาหาเราได้ที่ Facebook เพจรู้จักพระเจ้า อย่าลืมว่าเราทุกคนคือลูกรักพระเจ้า แล้วพบกันใหม่กับลูกรักพระเจ้าพอดแคสต์ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ